ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เหมือนลั่นกับมือคลิปนี้นะครับผมคุณ Happy New Year ครับและนี่คือคลิปแรกแห่งปีนี้นั่นเอง สุดยอดเลยแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเตรียมของเพื่อสร้างฟาร์ม guardian กันนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องใช้ก็ก็จะมีทั้งบล็อกจำนวนมาก slab จำนวนมาก trapdoor จำนวนมาก กระจกจำนวนมาก เออแล้วก็เรียงเรียงตามลงมานะฮะโอเค อย่างแรกเลยก็ เดี๋ยวนะ ผมเปิดผิดฟาร์มนี่หว่า ไม่ไหวเลยวะผมไปเปิดฟาร์ม creeper เฉยเลย ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผิด เราต้องใช้ที่เยอะที่สุดก็คือดินนะดิน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทุบออก เราเอาดินมาก่อน ห้าร้อยสี่อัน ห้าร้อยสี่หารหกสิบสี่ได้ประมาณ แปดชุดกว่าเลยนะ แปดชุด ประมาณแปดชุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเอาออกไป เอานี้ออกไป อ่ะโอเค ประมาณนี้ น่าจะเพียงพอ แล้วก็ soul sand อีกโคตรเยอะ soul sand อีกห้า เอ้ย สี่ร้อยแปดสิบสี่อัน แล้วผมจะเก็บอันนี้ไว้ไหนนะ ผมขอกล่องหน่อยสิ ผมจะเก็บไว้ในพวกกล่องตรงนี้ก่อนละกันนะ เอาไว้ชั่วคราว โอเค เข้าไป แล้วก็ soul sand เอากล่องเก็บไปละ ต้องหาตามบ้านก่อน soul sand อะ มีแน่นอน อย่างน้อยก็ชุดหนึ่งอะ อ่ะ อ่ะ เอามา อืม อืม เดี๋ยวผมขอหาแป๊บ เดี๋ยวเราต้องไปหาในนรกต่อนะ เพราะว่าในบ้านก็ในห้าสิบอันแล้ว นรกก็ไปหาตรงที่ผมใช้ขุด netherite ก่อน ผมก็ไปขุดนอกรอบมานะ ตรงนี้ ตรงนี้ เออเออเจ็บ ตรงนี้ผมก็ได้วางกล่องไว้เพียบเลย soul sand อ้าว โอเค โอเค อ่ะ กล่องนี้ไม่มี กล่องนี้ก็ไม่มี โอ้ ได้มาชุดกว่าละ สี่แปดสี่หารสี่ ผมขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนะ ได้เจ็ดชุดนะ เจ็ดชุดกว่า ก็เตรียมไปแปดชุด soul sand แปดชุด แล้วก็ดินอีก ห้าส่วนสี่หารหกสิบสี่ เจ็ดชุดกว่า ก็เตรียมไปแปดชุดเหมือนกัน โอเค อุ้ย อุ้ย ตกใจหมด ไอ้บ้านี่ ไอ้บ้านี่ ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ ออกไปไกลๆ อืม เอ่อ มันมีขุดที่ขุดอยู่ใกล้ๆนะ แต่ผมจะไม่ขุดตรงนี้หรอก มันไม่สวย เดี๋ยวแถวๆ Nether Fortress น่าจะมีที่อยู่ ไม่ต้องไปไกลๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ถึงผมจะขุดไปแล้วก็เถอะ แต่มันก็ไม่ได้ ขึ้น ขึ้นทางไหนวะน่ะ อ๋อ ทางนี้ อี พี ห้านะ มาได้ มาดูได้นะ สำรวจอยู่ ขอดูกล่องตรงนี้แป๊บนึง ไม่มี เห็นพิกลิน โอ้ยนี่ไง เฮ้ย อืม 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 ไม่โดน จริงๆตรงนี้มันก็ขุดได้นะ โอ้โอ้ อะไรยิงมา อะไรวะ เจ็บอะไรเมื่อกี้ อ๋อ ตรงนี้แน่เลย โซแซนก็มีตรงนี้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไปขุดที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาที่ขุดแบบ ไปขุดตรงนั้นก็ได้นะ ตรงนั้นก็มี ลงไปเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโหโหโอ้นั่นไง โอ้โห ยังเก่งอะครับน้องๆ เออ ขุดเลย อือหือ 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 ขอขุดแป๊บหนึ่งนะ เขาทำแลบแล้วกันนะ โซซอยไม่เอา ไม่เอาโซซอย เขาทำแลบหาไป วู้ฮู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า เกินแล้วนี่หว่า ขุดเพลินอะ ด้วยพลังที่ของเรานะ ไวเหลือเกิน ต่อไปก็คือ แป๊บนึงนะ ขอเปิดดูแป๊บ เอ่อ กระจก กระจกเลยเหรอ กระจกกี่อันอะ กระจกสามชุด โอ้ย โอ้ย กระจกสามชุด โอเค เดี๋ยวกลับไป โอเวอร์เวิลด์ก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำทางไปเกาะตรงนั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเค เก็บ soul sand ไว้ ปั๊บ โอเค เอา โอเค เกินมานิดหน่อยไม่เป็น ก็ไม่นิดหรอกนะ อ่ะ ใส่ใส่ไป มีที่ไหนว่างบ้าง ใส่ใส่ไปก่อน อืม แล้วก็ กระจกเนาะ เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านดีกว่า เราเตรียมอย่างอื่นได้ก่อนไหม ถ้าเราเตรียมอย่างอื่นได้เราเตรียมไปก่อน Obsidian Obsidian เรามี เรามีอยู่ในนี้ มีเป็นชุดเลย ในนี้ฮะ ในนี้ อืมๆ โอเค เข้าไป แล้วก็อันนี้ เข้าไป เอ่อ มีอันไหนที่ว่างไหมน่ะ เอาเยล เอาอันนี้ออกมาก่อนละกัน อืม อันนี้ โอเค อันนี้กับอันนี้ เอาอาหารออกฮะ เอาอาหารออก ว่าเราจะใส่ของในกล่องนี้นะ ออกก่อน ออกก่อน เอาเก็บไว้ไหนดีวะน่ะ เก็บไว้นี่แล้วกัน cobblestone เหรอ เออ ไม่เป็นไร เอานี้เก็บเข้าไปก่อน ปั๊บ soul sand หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาไปแค่พอเพียง เพราะว่ามันจะเกิน เอากล่องไปด้วย โอเค อันนี้เอาออกมา ออกมาให้หมด เอาไปเก็บไว้ที่อื่น เก็บไว้ในที่ของดินแล้วกัน ไข่ไก่ตรงนี้เดี๋ยวว่างๆมาเอาออกอะ ตอนนี้คือแบบ มันเยอะเกิน เนี่ยดูดิ โคตรกินพื้นที่อ่ะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้ว แล้วก็อะไรอีก เออ กระจกเนาะ obsidian แล้วก็ obsidian มีแล้วกระจก เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ กระจกต้องไปขุดทรายนะฮะ อืม fence gate fence gate อ่า อ่า fence gate ไม่ต้องใช้ก็ได้จริงๆอ่ะ อืม ผมเคยลองสร้างแล้วมันไม่ มันไม่ต้องใช้ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟเหรอ ถ่าน ถ่าน เอาถ่าน อ่ะ เอามาอันหนึ่งเลย เอามา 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 อืมอืมสี่ห้าหก เอา stick หมด เอามา ทำ stick ทำ stick ปับ ปับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค อืม แล้วก็ hopper hopper ไปฟาร์มเหล็ก ไปฟาร์มเหล็ก เฮ้ย ตรงนี้ก็ใช้ได้ เหล็กตรงเนี้ย อืม ถึงแม้ว่าจะมีน้อยก็ใช้ได้ เอาไม้มาอีกดิ จะทำเป็นกล่องให้หมดเลยนะ ปั๊บ hopper กี่อัน สิบ สิบ ห้าอัน hopper ได้แค่สี่เอง ต้องไม้ ไม้เพิ่ม craft ให้มันหมดเลยละกัน เอามาเหล็ก เหล็ก เอามาให้หมด แปลงทั้งหมดเลย เช็ด ขาดอีกกี่อัน สอง มีตอนนี้มีสอง เหลือต้องใช้ hopper อีกสิบเอ็ดอัน เพราะนั้นต้องใช้เช็ดอีกสิบเอ็ดอัน ต้องใช้เช็ดอีกเก้าอันตอนนี้ อ้าว ใช้เจ็ดอันแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค แล้วก็ hopper หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอ่าได้แค่เก้า อีกสอง เหล็กหมดโลก เหล็กแถวบ้านเราก็น่าจะมีแหละ แต่ไม่เป็นไรอะมาแล้ว คลิปนี้แบบยาวๆได้เลยนะ เตรียมของอะเพราะว่าไม่ได้ทำในคลิปนี้นะ ของมันต้องใช้เยอะ เอ่อ เหล็ก เหล็ก มีอีกไหม เหล็ก ตรงนี้ขี้เกียจครับ ไม่เอา อ่ะ อืม ไม่มี เกลี้ยง เกลี้ยงเลย ขึ้น ไม่ไหวเลย ครับ แบบแบบ ตรงนี้มีแน่นอน ถ้าไม่มีก็แปลว่าเหล็ก ฟาร์มเหล็กใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ เอามาให้หมดเลยแล้วกัน เก็บไว้นะแถวนี้แหละ โต๊ะครับตรงนั้นก็มี ยังจะเดินมาอีก คาจิเกียนนะ อีกสองอัน เอ่อ hopper อะ hopper hop อ๋อ โอเค แล้วก็ fence gate ทำได้ทำไปเถอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอามาสี่ก่อน stick stick ต้องใช้อะไรที่อยู่แถวนี้อีกไหม เอ่อ slab สี่อัน slab เอาไว้ทำอะไรวะ ขอนึกแป๊บ ผมไปดูคลิปมา slab เอาไว้ทำอะไร เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราต้องใช้ slab ซึ่งเรามีเปล่า ก็ craft torch จากไอ้ฐานที่มีเลยแล้วกัน เก็บเข้าไป เก็บ เก็บยังไงก็ได้ให้มันไม่มีระเบียบในโลกผม สองสาม โอเคประมาณนี้ ครับโต๊ะครับไว้อีกสักอันเลยละกัน อืม นี่ครับปรับ โอเค แล้วก็ building block building block เดี๋ยวใช้เป็น อ่ะ อันนี้ละกัน น่าจะ กระจก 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 โอ้โห สุดยอด น้ำหนึ่งถัง แล้วก็น่าจะครบแหละ น้ำหนึ่งถัง แล้วก็ scaffolding อีกร้อยกว่าอัน ซึ่ง scaffolding เนี่ย มันต้องตามหา biome ที่เป็น ไอ้ jungle นะนะ biome jungle ซึ่งตอนเนี้ยเรายังไม่เจอ แต่ว่าผมสามารถ แต่ว่าตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันอยู่พิกัดอะไร แต่ว่ามันไกล เราต้องเดินทางด้วยประตู Nether แล้วประตู Nether ก็แบบ แบบเกือบพันบล็อกอะ อืม แบบถ้ารวม x กับ y นะ เกือบพันบล็อก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป กระจกอีกสามชุดก็เต็มพอดี ท็อตนี่เอาไว้กับตัวนี้แหละ อ้าว เรายังเหลืออันนี้อยู่นี่หว่า เก็บไป เก็บไป เดี๋ยวไปเอากระจก อันนี้ละ อันนี้ละ เก็บไป เดี๋ยวไปหากระจกที่หมู่บ้านก่อน ถ้าตอนนี้เรามีกระจกหนึ่งชุดแล้วมันก็ต้องใช้ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ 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 เฮ้ย อะไรวะ เออ ทางนั้นแหละ ทางนั้น เออ ถูกต้อง ถูกต้องแน่นะ เออ ทางนี้แหละ เรือไปแล้ว โอเค กระจก เราใช้กระจกตรงนี้ กระจกตรงนี้มีปะ เอ่อ ไม่มี ตรงนี้มีปะ ไม่มี ไม่มี อืม ไม่มีสักอย่าง กระจกตรงนั้นมีปะ ไม่มีแน่นอน อันนี้มีแค่ทรายไม่มีกระจก โอ้ แล้วเราเอาทรายมาเผา อืม ถังลาวาอยู่นี่ เดี๋ยวไปตักลาวาก่อน แล้วก็ขุดทรายเพิ่มอีกสักชุดหนึ่ง ขุดทรายเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งอะฮะ เออ อย่า อย่า มืดมาก โอ้ creeper หนึ่ง สอง สาม สี่ creeper ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ อืม อืม เออ ตาย ตาย อืม ตาย one shot one kill one shot one kill ก็มาดิ เออ เฮ้ย ใครยิงอะไรมาวะ เข้ามาดิครับ แล้วก็เอาให้ตรงนี้สองอัน แล้วก็ เอ่อ เอาให้อันนี้อีกสองอัน โอเค แล้วก็ไปขุดทรายเพิ่มอีกหนึ่งชุด นอนดีกว่า ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน บินไปเลยละกัน ไอ้ตรงนี้ก็เอาไว้ฝึกวิลเลจเจอร์นะฮะ ไปขุดทรายกันดีกว่า ตรงนี้ โอเค ขุดใกล้หมู่บ้านนี่แหละ ขุดตรงนี้เนี่ยแหละ น่าจะครบแล้วตอนนี้ โอเค ได้แล้ว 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 กลับ กระจกใช้สีอะไรก็ได้นะ เหมือนกัน แค่นี้งั้นเดี๋ยวผมขอรอกระจกปิ้งเสร็จแป๊บหนึ่งนะฮะ เข้าไทม์แลปฮะ ไป วู้ฮู้ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะกระจก เพราะว่าที่บ้านแล้วก็มีอีกเกือบชุดอะ โอเค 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 สุดยอดครับ โอเคฮะ ก็ คลิปนี้ก็อัดมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ มันนานตรงไอ้ เอ เอฟ เค นี่แหละ แต่ว่าผมคิดว่านอกรอบเนี่ย ผมจะทำทางไป ป่า jungle นะ แต่ผมให้ดูวิธี search ผมให้ดูวิธีดูว่ามันจะหายังไงนะ ถ้าสำหรับใครที่หาไม่เจอนะคะ เตรียมของเสร็จแล้วนะ ก็ เดี๋ยวไปดูวิธีหากันเลยแล้วกันนะ เข้าแบบโซนนะไป ว้าว โอเคครับ ก็วิธีหานะ ให้มาตรงนี้นะ แล้วก็ บอก แล้วก็เขียนว่า เอ่อ biome biome ไฟ finder เอ่อ finder ก็เขียนเขียนไปนะ หนึ่งจุดสิบหก อย่างนี้ อ่า แล้วมันจะขึ้นว่า biome finder Minecraft App อย่างนี้นะ ก็กดเข้าไปนะ อันนี้นะ มันไม่ได้หาได้แค่ biome นะ มันหาได้ มันหาสลามช้างได้ด้วยนะฮะ น่าจะได้มั้ง ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมใส่ seed seed ของโลกผมเข้าไปนะ หนึ่งหนึ่ง โอเค อ่า แล้วเราก็ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือก biome อันนี้นะ ฟิลเตอร์ เลือกนะฮะ แล้วเราอยากหา biome อะไรนะ ก็ เลือกได้นะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันสามารถเลือกได้อีก ผมจะเลือก jungle นะ โอเค แล้วมันก็จะหาให้ อ่ะ อันนี้นะ มันก็จะเป็น jungle ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งผมก็จะไม่ได้แล้วว่า อันไหนที่ผมเลือกไว้ แต่ว่ามันไม่ไกลขนาดนี้อ่ะ มันอยู่ใกล้กว่านี้เยอะ มันประมาณ สามพัน สี่พัน บล็อก เอง โอเคฮะ ก็มาหาได้นะฮะ แถวๆนี้นะ มาหาได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา สร้างฟาร์มกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ วู้ฮู้